อ่ะ สวัสดีครับ กว่างชนล้านนาครับ หมูเชียงใหม่กว่างชนล้านนาครับ 29 นะครับ 2969 นะครับนะ อันนี้เป๋นแมงจนนะครับ เป๋นแมงจน อ้าว อันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ลูกค้าตี้สั่งไว้นะครับ เดี๋ยวเปิ้นจะมาเอานะครับ เราขายหน้าร้าน ตัวนี้ 2663 นะครับเนอะ นี่นะครับ แมง อ้อยแดงหวานนะครับ อ่ะ 2663 ตัวนี้บ่ปองงามเฮ้ย ตะ แต่มันแน่นเลยตะ ตัวนี้มันเต้าใดก็ 2867 เนาะ
แม่นแล้วล่ะ
2867
ก้นแดง
โอ้ ขี้แดงบ่ลึ่งนะครับเนาะ <laughs> โอ้ ขี้แดงบ่ลึ่ง เอานะครับ แมงวันนี้นะครับ
ขี้แดงนะ
ครับ โอ้ ขี้แดงบ่ลึ่ง
บางงานมัน
นะครับ ขายวันนี้วันนึ่งตี้เอาแมงมาขาย นี่ครับ แน่นๆ อย่างอี้เลยนะครับ ส่วนมากแมงหมู่นี้ตี้เฮาขายเนี่ยจะเป๋นแมงท้ายฤดูตี้พ่อพันธุ์ของเปิ้นนะครับเนาะ มันคือจนชนะในสนามแล้วนะครับ แล้วก็เฮาก็มาต่อสายต่อนะครับเนาะ นี่จะเป๋นแมงชุดของแมงมางามคำเมินนะครับ ชุดนี้นะครับตี้ขึ้นตะวากับวันนี้นะครับเนาะ ขึ้นตะวากับวันนี้นะครับเนี่ย ประมาณอย่างอี้นะครับ
แค่เราดอก
นะครับ นี่ครับ มันจะเป๋นแมงโจน เป๋นแมงคมๆ บางๆ นะครับเนี่ย นะครับ อย่างอี้เลยนะครับเนาะ อย่างอี้นะครับเนี่ย อ่ะ แล้วครับ ส่วนอ้อยนะครับเนาะ ส่วนอ้อยแดง อ้อยแดงมาแล้วนะครับ มาบ่าเดี่ยวนี้นะครับ เน้อนะครับ เอาลงไป 11 มัด 12 มัดนะครับเนาะ แล้วก็อ้อยดำ อ้อยดำตี้ต๋ามมานะครับ อ้อยดำแหมประมาณ 7-8 มัดนะครับเนาะ เพราะว่าอ้อยเป๋นอ้อยออร์แกนิกนะครับ เฮาอยู่ใก้นะครับ เฮาก็เอามาประมาณนี้นะครับเนาะ อ้อยนะครับเนาะ ครับ ลูกค้าก็เอาไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ อ้อยตัดใหม่แล้วก็ยาวนะครับเนาะ ส่วนอ้อยนะครับเนาะ แล้วก็กว้าง นี่ครับ หัวใจในหัวใจรักกว่างชนนะครับเนาะ นี่เปรียบอยู่ มันไปเปรียบกั๋นได้ใด อันนี้ 29 กับ 28
ตัวนี้ไง
มันก็ใหญ่กะ มัน 29 เนาะ มัน 2969 นี่ แล้วตั๋วนี้มัน 28 6 2867 เนาะ มันไปใหญ่กั๋นใหญ่อ้ายเหย อ่ะ อันนี้นะครับ <laughs> อ่ะ กว่างชนล้านนาครับผม สวัสดีครับ